ตื่นนอนมาสิตำบักหุ่งทุกคน คิดอยากตำบักหุ่ง ไปปิดเอาบักหุ่งอยู่ในอันแคมฮั้วนั่นแหละมาตำ แต่ว่าผักกระถินเหี่ยวอันเก่า มีกะปู มีบักขาม หมากนาวเฮาบ่มี เอาบักขามแทน หมากเล่น หมากเล่น เดี๋ยวๆ บักพริก ปลาแดก แป้งนัว ทุกคน แล้วก็ตำใส่หมากเล่นน้อยนี่แหละ หมากเล่นน้อยกัน นี่เด้ เป็นส้มคือเก่า แล้วก็มาพริก ปลาแดก แป้งนัวคือเก่าพี่น้อง ตอนเที่ยงๆ เฮาก็สิเริ่มตำแล้วทุกคน ตำน้ำตาลก่อน โอ้ย ลืมเอาน้ำตาลตอนนั้นมาใส่ น้ำตาลก้อน ใส่ครึ่งหนึ่ง มันมักน้ำตาลอันนี้ โอ้ย แต่ตำน้ำตาลก่อน กว่ามันแข็ง คิดอยากกินตำ บ่แม่นคิดอยากกินข้าวทุกคน คิดอยากกินข้าวนอนคิดนอนเงี่ยง นอนคิดนอนเงี่ยงอยู่ <coughs> คันว่าสิไปร้านค้าพัดไปซื้ออันบักแตงมาตำ บัดคืออยู่ไกลแท้นะ ก็เลยไปเอาหมากหุ่งในข้างฮั้วในข้างๆ นี่แหละ มาตำ ปิดเอา เพื่อสิปิดได้กะน้ำเกาะยื้อเอา พริกสามหน่วย กระเทียมสองงิ้ม เฮาบ่ได้กินเผ็ด ช่วงนี้อยากเป็นกระเพาะก็ลดผ่อนเผ็ดลงก่อนทุกคน บ่กินหลาย บ่กินเผ็ดแฮง เฮากินเผ็ดตลอดเนาะ เฮากินโซกินอันนั้นเลย กระเพาะจะขึ้น เฮาก็ตำพอหยาบๆ ตำพอ คือบ่เห็นครกบ่ เห็นอยู่บ่ ตำพอหยาบๆ บาดเฮาก็จะเอาเส้นลงทุก โอ้ย เอามานี่ลงก่อน หมากเล่นน้อย เล่นน้อยลงก่อน มาแต่งานดองแล้วคืออยากกินข้าวแล้วทุกคน แล้วก็เลยมาตำบักอันหุ่งกิน แต่ว่าไปซอยงานดองมาแล้ว เฮาก็ให้หมานคือเพิ่นเนาะทุกคน ให้หมานให้ได้ลูกได้ผัวไวๆ ว่าซั่นซะ น้ำตาลอันทรายบ่วงหนึ่ง เอาแบบแซ่บๆ ลองเบิ่งดูมันนี่นะ ตำเข้ากันแล้ว เฮาก็จะเอาเส้นลงทุกคน เห็นบักหุ่งน้อย บักหุ่งก็บ่ใหญ่ปานใด บักหุ่งหากำลังใหญ่ ปิดเอาในนี่แหละ ข้างๆ เฮือนนี่แหละ <coughs> เอาเส้นลง เฮาก็สิใส่อันรสดีจักหน่อยทุกคน รสดีหน่อยหนึ่ง แล้วก็ปลาแดกดิบ ทั้งน้ำทั้งตอน ไผมักตอนก็ใส่ตอน ไผมักน้ำก็ใส่น้ำทุกคน แล้วก็ปลาแดกอัน โอ้ ใส่ส้มก่อน ลืม ใส่ส้มมะขามจักหน่อย เพราะหมากนาวอัน เพราะหมากเฮาใส่หลายเลยเนาะ ชิมเอา แค่นี้แหละ แล้วก็กะปูทุกคน กะปูแล้วก็ ถ้าไผมักก็ใส่ ไผบ่มักก็บ่ใส่เนาะ อันเฮาอยากใส่ไป ใส่ไป แป้งนัวใส่แล้วบ่ คือยังแป้งนัวเนาะ จักหลงลืมๆ เดี๋ยวนี้คิดหลาย แป้งนัวกับผงชูรสบ่วงหนึ่ง สิเบิดละเปลือง เปลือง อันนี้ปลาแดกปรุงนะ จะค่อยชิมนำหลัง บ่แซ่บก็ค่อยใส่ ยวกยวก ยวกยวกเข้ากันทุกคน คือสิแซ่บอยู่ ฟังเสียงตำ ฟังเสียงยวก แซ่บบ่ซ้ำจำสูตรบ่ได้ทุกคน บักหุ่งน้อยก็คือแซ่บดอก ปิดใหม่ๆ มาตำ ตำให้เข้ากัน เข้ากันยัง ตอนนี้ยังบ่เข้ากัน เฮายังยวกอยู่ ยังบ่เข้า ยวกให้มันเข้าที่เข้าทาง เฮาจั่งซีมเนาะทุกคน กะปูก็กลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ แซ่บเด้อ มีปลาแดกตอนหนึ่งอยู่นี่นะ ซีมเบิ่งดูบัดนี้ บ่ซีม บ่แซ่บ เฮาจั่งใส่อันปลาแดกปรุง จางจักหน่อยทุกคน ใส่ปลาแดกปรุง ก็เริ่มสิแซ่บแล้วละ บ่วงหนึ่ง โอ้ย ทั้งบ่วงทั้งจอง ใส่รส โอ้ย สั่นๆ ต้นๆ ใส่รสดีจักหน่อย มาเด้อทุกคน มากินตำบักหุ่งนำนาตาลีเด้อ ตอนเที่ยงพอดีเลยได้ ตำยั่วๆ ตำแซ่บๆ กินกับผักหอม โอเค แซ่บแล้วนะ รับประทานกันเลย ตักเลยทุกคน ตำแบบบ้านนอก แซ่บๆ แบบบ้านนอกทุกคน แซ่บเด้อตำอันนี้ก็ได้ เฮาก็มีผักก้านจอง มีหอมอันนี้เด้ ปุ้ย รับประทานกันเลย ลม ลม แล้วแหละเด้อ ตำบักหุ่ง เห็นบ่ทุกคน โอ้ย ขม ผักก้านจองก็คักนะ ปลูกเองนะ ผักก้านจองก็ได้ แซ่บแซ่บ ตำแบบลาวๆ จะผักหอมอย่างอื่นนะ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ อันนี้หมากแข้งขม ทั้งแซ่บทั้งขม หมากกะทิกับหมากพริกเหี่ยวมันเป็นแนวเหี่ยวๆ คือกันกับคน ลางคนกินให้แมงวันตอม ยังบ่ให้ตอมนะ บ่มัก มื้อนี้บ่หนาวปานใด พอไปพอมา กะปูก็ดำๆ ใส่ตู้ไว้ ปูแซ่บอยู่นะเฮ้ย คนกินบ่เป็นตาแซ่บ หาบ่วง ติดใจ แฮงดำแฮงแซ่บ ออกมา หากะปู ไปแล้ว พ้อกันใหม่ ถ้าถืกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมาได้เด้อ เป็นกำลังใจให้นางเลย สบายดี สวัสดีจ้า